ก็มึงรู้อยู่แก่ใจว่าของทุกอย่างมันมีมันต้องพัง มันมีมามันก็ต้องเสื่อมได้แต่มึงไม่ยอมรับความเสื่อมวันหนึ่งมันเสื่อมมึงเสียตังค์คำถามคือมึงจะรู้วันเสื่อมไหมล่ะ โชว์รูมรถมึงออกรถมาโชว์รูมรถเขียนมาเลยวันที่เท่านี้ของเดือนนี้ปีพศนี้นะครับล้อจะหลุด คุณลูกค้าช่วยกรุณามาเปลี่ยนล้อในวันที่เท่านี้นะครับ วันที่เท่านี้นะครับกระจกไฟฟ้ารถคุณจะเริ่มใช้ไม่ได้ให้มาซ่อมในวันที่เท่านี้นะครับ วันที่เท่านั้นนะครับเครื่องยนต์คุณจะพังนะครับกรองคุณจะเสียนะครับ แอร์คุณจะพังนะครับแอร์จะตันให้มาล้างแอร์ในวันที่เท่านี้นะครับมาล่วงหน้าก่อนวันที่แอร์จะตัน1วันนะครับ มึงว่าโชว์รูมแล้วก็จะเขียนมาเป็น pattern อย่างนี้ให้มึงเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงกูจะโอเคเลยเพราะอะไรไม่มีความเปลี่ยนแปลงหาเลยทุกอย่างจะเป๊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 ะตามนี้เวลาจะพังนี่จินตนาการคือโชว์รูมรถเขียนไว้มึงก่อนเลยมึงรู้เหรอ ไม่รู้โชว์รูมรถมันรู้ไหมไม่รู้เพราะอะไรก็มันไม่เที่ยง มันอะไรมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา แต่มึงไม่ยอมรับในความแปรปรวนมันมึงไปซื้อมามึงยอมรับแต่อะไรมึงเห็นแต่ประโยชน์ของมันรถฉันต้องขับไปทำงานทุกวันรถฉันต้องพาฉันไปเที่ยวได้แต่มึงไม่คิดถึงอะไรเวลาพัง เวลามึงจะผ่อนรถมึงคิดถึงแต่อะไรฉันจะพารถไปเที่ยวตรงนั้นฉันจะขับรถไปเที่ยวตรงนี้ นะรถเนี่ยจะทำให้ฉันสบายรถจะทำให้ฉันมีความสุข มึงคิดแต่อย่างเนี้ยแต่มึงคิดไหมเวลายางแตกทำยังไงเวลาเครื่องพังทำยังไงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมึงมีตังค์เปลี่ยนไหมเวลาเติมน้ำมันไม่มีเงินเติมน้ำมันมึงจะไปเที่ยวยังไงเวลากระจกไฟฟ้ามีปัญหาทำยังไงล้างแอร์ทำยังไง มีอะไรพังขึ้นมากระทันหันทำยังไงมึงวางแผนล่วงหน้าไหมไม่มีมึงอยากแต่อะไรอยากได้อยากได้อยากได้มองเห็นแต่อะไรมองเห็นแต่ประโยชน์ของมันแต่มึงมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไหมไม่เห็นโทษพอเวลาวันหนึ่งโทษมันเกิดขึ้นมารถพังกระทันหัน แล้วมึงมีเงินมึงต้องจ่ายเงินนั้นออกไปโอ้ยทำเวรทำกรรมอะไรมาวะต้องมาจ่ายเงินกระทันหันอย่างนี้ ยิ่งไม่มีเงินอยู่เป็นเพราะไม่ได้บนเป็นเพราะไม่ได้แก้บนหรือเปล่าวะไปบนวันไว้เขาเลยมาเอาคืนมาทวงคืนเลยลำบากลำบนแล้วไม่มีเงินจะใช้ เนี่ยปัญหามึง มึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ารถมันพังได้ มึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงเสียเงินไปตามเหตุตามปัจจัยที่มึงไปสร้างเหตุของมึงมาเองมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริง โทษใครโทษความโง่ตัวเองโทษความไม่รู้ของตัวเอง โทษการไม่สำรองตัวเอง โทษการอยากได้อยากมีอยากเป็นตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองโดยอย่างเดียวโดยส่วนเดียวแต่ไม่พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม ทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมมึงจำคำนี้ไว้ มึงมีเงินมึงต้องหมดเงิน มึงมีเงินมึงจะไม่หมดเงินได้เหรอมึงตอบกูสิ อาจารย์เงินเดือนผมเดือนละ 15,000 ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันจะพอได้ยังไงมึงใช้มึงเอามึงทำงานเพื่ออะไรเดี๋ยวมึงตอบกูสิ มึงหาเงินทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อใช้ เดี๋ยวใครตอบอย่างอื่นกูตีมือนะ กูตีปากนะใครตอบอย่างอื่นมึงหาเงินเพื่ออะไรหาเงินเพื่อมาใช้ แล้วมึงหาเงินเพื่อใช้มึงจะไม่หมดเงินได้ยังไงในเมื่อมึงหาเงินมาเพื่อใช้ จริงหรือเปล่า จริง ก็ในเมื่อมึงหาเงินมาเพื่อตอบสนองต่อความอยากในชีวิตมึงมึงก็ต้องใช้เงินในการตอบสนองความอยาก แล้วเงินมึงจะอยู่เท่าเดิมได้ยังไง เงินมึงก็ต้องหมดไปตามความอะไรตามความอยากของมึงไง มึงอยากมากเงินก็หมดมากมึงอยากน้อยเงินก็หมดน้อยมึงอยากพอดีพอดีเงินมึงก็หมดแบบพอดีพอดี อ้าวจริงหรือเปล่า ตรงไหนผิดมึงพูดมา ถูกหมดเลยก็นี่ไง แล้วมึงจะโทษใครก็ต้องโทษตัณหาคือความ